ที่ชาร์จแบตสกูตเตอร์ไฟฟ้าคันนี้อยู่ตรงไหนนะครับ ไปดูกันเลยนะ อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ อยู่ทางด้านขวานะ ข้างเบาะตรงนี้ที่ชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับดึงออกให้ดูก่อน จะปิดจุกอยู่แบบนี้นะ ปิดจุกกันน้ำนะครับ แล้วก็เปิดฝาออกนะครับ แล้วเราก็เสียบสายชาร์จเข้าไปเลย เสียบให้ตรงรูนะปึ๊บเข้าไปแบบนี้อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ ตอนที่เราเสียบชาร์จไฟจะขึ้นสีแดงแบบนี้ พอชาร์จเต็มแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ตรงนี้เป็นช่องพัดลมระบายอากาศ ปลั๊กไฟจะเป็นแบบสองขานะครับ เราก็เสียบชาร์จไว้แบบนี้ได้เลย
โอ้โห หาหาห้อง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 
และนี่ก็คือรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าจากdongcนะครับ ล้อยางโตขนาด สิบ นิ้ว เดี๋ยวบิดกุญแจให้ดูนะครับผม มีหน้าจอดิจิตอลบอกความเร็ว บอกแบตเตอรี่คงเหลือ บอกระยะทางรวม มีเบรกมือนะ เป็นเบรกหน้าแล้วก็เบรกหลัง มีไฟหน้า มีไฟท้าย ตอนที่เรากำเบรกเนี่ยไฟท้ายติดขึ้นมาอีกนะครับ มีที่วางโทรศัพท์มือถือ อันนี้ปุ่มเปิดปิดไฟรถ ปรับความเร็วได้ทั้งหมด สาม ระดับนะครับ มีระดับที่ หนึ่ง ระดับที่ สอง แล้วก็ระดับที่ สาม ตรงนี้เป็นแตรรถ สำหรับระบบโช้คจะเป็นโช้คคู่นะครับ อันนี้เป็นโช้คทางด้านหน้า อันนี้เป็นโช้คทางด้านหลัง เบาะนั่งสามารถปรับความสูงต่ำได้ แฮนด์รถสามารถปรับความสูงต่ำได้เช่นกัน ระบบเบรกล้อหน้าเป็นแบบดิสเบรก ระบบเบรกล้อหลังเป็นแบบดิสเบรกเช่นกัน กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทาง มีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยไปได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ